สติตังนิวารณัง ผู้ใดมีสติย่อมนำชีวิตไปพบเจอแต่สิ่งที่ดี สวัสดีครับผมหมอนาถเมตตามหาอุดนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องวันวิสาขบูชานะครับ ซึ่งหลายคนหลายท่านอาจจะยังผูกใจเจ็บ โดยสิ่งที่แก้ไขไม่ได้นะครับ วันวิสาขบูชานะครับ ตรงกับวันเพ็ญเดือน 6 นะครับ 15 ค่ำเรียกว่าเดือนวิสาขมาศนับเป็นวันสำคัญสำหรับชาวพุทธทุกนิกายทั่วโลก อีกทั้งยังเป็นวันสำคัญในระดับสากลตามข้อมติของสมัชชาใหญ่แห่งสหประชาชาติ โดยเป็นวันคล้ายวันที่เกิดเหตุการณ์ที่สำคัญที่สุด 3 เหตุการณ์ในพระพุทธศาสนาได้แก่การประสูติตรัสรู้และปรินิพพาน ของพระพุทธโคดม ซึ่งทั้ง 3 เหตุการณ์นี้ได้เกิดขึ้นตรงกันณวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 หรือวันเพ็ญแห่งเดือนวิสาขะ ซึ่งต่างปีกันและปีนี้พุทธศักราช 2567 ได้ตรงกับวันที่ 22 ชาวพุทธเราจึงถือว่าวันนี้นะครับเป็นวันที่รวมการเกิดเหตุการณ์ อันเป็นที่น่าอัศจรรย์ยิ่ง และเรียกการบูชาวันนี้ว่าวิสาขบูชาย่อมาจากวิสาขปูรณมีบูชานะครับ หมายถึงการบูชาในวันเพ็ญเดือนวิสาขะนั่นเองนะครับ และตรงนี้นะครับก็มาถึงที่สาเหตุของพุทธบริษัทของเรานะครับ ยังผูกใจเจ็บนะกับสิ่งที่กลับไปแก้ไขไม่ได้นะครับสำหรับการปรินิพพานนะครับ บ้างก็กล่าวหาจากความเป็นจริงที่ว่าเสวยพระกยาหารมื้อสุดท้ายนะครับ ซึ่งนายจุนทะนะครับนำสุกรมันทวะมาถวายนะครับ ซึ่งตรงนี้มันก็เป็นเรื่องจริงนะครับ เพราะว่านายจุนทะเนี่ยเป็นบุตรของนายช่างทองนะครับนำมาถวายพระองค์เมื่อครั้งที่พระองค์เสด็จดำเนินไปยังเมืองปาวา ซึ่งระหว่างทางคณะของพระพุทธเจ้านะครับ แวะพักอยู่ที่สวนมะม่วงของนายจุนทะ เขาจึงกราบอาราธนาพระพุทธเจ้าไปเสวยภัตตาหารที่บ้านของเขาในวันรุ่งขึ้น แล้วนายจุนทะนะครับก็ได้ถวายสุกรมันทวะนะครับ ซึ่งเป็นเห็ดนะครับ เป็นเห็ดนะครับ ตรงเนี้ยนะครับ ก็หลายๆท่านก็จะมองว่านายจุนทะเนี่ยเป็นผู้ที่ไม่ดี จะคล้ายๆพระเทวทัตหรือเปล่าที่จะลอบปลงพระชนพระพุทธเจ้าหรือเปล่านะฮะ ผมจึงขอบอกไว้ว่าตรงนี้นะครับ หากแม้พระพุทธเจ้าสมณโคดมของเรานะครับ ไม่ได้เสวยสุกรมันทวะของนายจุนทะนะครับ ท่านก็ต้องดับขันธปรินิพพานอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าท่านได้ปลงนะครับ ได้ตัดสินได้ตั้งปณิธาน วันที่จะดับขันธปรินิพพานของตัวเองไว้ล่วงหน้าแล้วนะครับ ท่านจะเสวยอะไรหรือว่าจะไปเสวยกับใครที่ไหน ท่านก็ต้องดับขันธปรินิพพานนะครับ ผมก็ไม่อยากให้พุทธศาสนิกชนพุทธบริษัทของเรานะครับ มาถกเถียงหรือก็ มายึดติดกับสิ่งที่แก้ไขไม่ได้ตรงนี้นะครับ เพราะว่าความจริงก็คือความจริงนะครับ เมื่อท่านประธานปัจฉิมโอวาทเสร็จสิ้นแล้ว พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้เสด็จดับขันธปรินิพพานในเวลาใกล้รุ่งของคืนวันเพ็ญ15 ค่ำเดือน 6 เมื่อพระชนมายุได้ 80 พรรษา ตรงตามเวลาที่ทรงปลงอายุสังขารไว้เห็นไหมครับ โดยทรงปรินิพพานอย่างสง่างามด้วยการทำสมาธิเข้าฌานสมาบัติ มีพระอานนท์ผู้เป็นเลิศทางด้านปัญญาอยู่ข้างกาย มีพระอนุรุทธะผู้เป็นเลิศทางด้านตาทิพย์ทรงเป็นพยานรู้เห็นในการปรินิพพานของพระองค์ทุกขั้นตอน หลังจากปรินิพพาน 7 วัน มีการถวายพระเพลิง พระพุทธสรีระในวันแรม 8 ค่ำเดือน 6 เรียกวันนั้นว่าวันอัฐมีบูชา ซึ่งเป็นวันที่กระทำการถวายพระเพลิง พุทธสรีระณมงกุฎพันธนะเจดีย์แห่งเมืองกุสินารา นะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่สำคัญนะครับ เราเองนะครับที่เป็นพุทธบริษัทที่ดีนะครับ ก็ควรที่จะ แค่ปฏิบัติตามคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสมณโคดมนะครับ หรือว่าปฏิบัติธรรมตามหลักสำคัญในวันวิสาขบูชา ก็ที่ว่าด้วยอริยสัจสี่นะครับ ซึ่งอริยสัจสี่นะก็เป็นหลักธรรมที่พระพุทธเจ้าสมณโคดมนะครับ ท่านทรงค้นพบวิธีการดับทุกข์โดยมีความหมายว่า ความจริงอันประเสริฐนะครับ ซึ่งมีทั้ง 4 ข้อได้แก่ทุกข์สภาพที่ทนทุกข์ได้ยากทุกขั้นพื้นฐานก็คือการเกิดการแก่การเจ็บการตายนะครับ สมุทัย เหตุแห่งการเกิดทุกข์ก็มาจากตัณหาและกิเลสนะครับ นิโรธก็คือการดับทุกข์มรรคนะครับ มรรคก็คือหนทางสู่ความดับทุกข์ซึ่งมีอยู่ 8 ประการ ความเห็นชอบดำริชอบ วาจาชอบ กระทำชอบ เลี้ยงชีพชอบ พยายามชอบ ระลึกชอบ ตั้งจิตมั่นชอบ นะครับ มีแค่นี้เองที่เราควรที่จะปฏิบัตินะครับ ครับ แล้วก็เข้าวัดทำบุญนะครับ เพราะว่าวันวิสาขบูชานั้นพุทธศาสนิกชนชาวไทยเรา นิยมทำบุญตักบาตรในตอนเช้า และตลอดวันจะมีการบำเพ็ญบุญกุศลความดีอื่นๆ เช่น ตั้งใจรักษาศีล 5 ศีล 8 งดเว้นการทำบาปทั้งปวง ทำบุญถวายสังฆทานให้อิสระทานหรือปล่อยนกปล่อยปลานั่นนะครับ ฟังธรรมเทศนาและไปเวียนเทียนรอบพระอุโบสถในเวลาเย็น และหลังจากนั้นนะครับ บางวัดบางสถานที่ที่ปฏิบัติตามโบราณนะครับ ก็จะมีพิธีพุทธาภิเษกเทวาภิเษกบ้าง หรือว่าปลุกเสกเลขยันต์นะครับ ซึ่งตามโบราณมานะครับ เพราะว่าจะถือว่าวันเพ็ญ15 ค่ำนั้นเป็นวันที่ทรงอิทธิฤทธิ์ทีเดียวนะครับ สำหรับพระพุทธเจ้าสมณโคดมที่ทรงห้ามการแสดงอิทธิฤทธิ์ไว้นั้นก็เพราะว่าท่านไม่อยากให้ ถูกสังคมเนี่ยมองบุคคลนั้นว่าเป็นคนวิเศษหรือคนพิเศษ เพราะว่าจะอยู่ในสังคมลำบากก็เท่านั้น เพราะว่าท่านได้ลองเองได้ปฏิบัติเองมาแล้วนะครับ หลังจากท่าน ตรัสรู้แล้วกลับไปที่บ้านเมืองของตัวเองพระญาติของตัวเองในเวียงวังตัวเองต่างๆ ไม่ยอมรับพระองค์ท่านนะครับ ท่านจึงแสดงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์นะครับ กำลาบพระญาติต่างๆนะครับ ให้อยู่ในโอวาทแล้วก็ยอมรับท่านนะครับ ด้วยอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์นะครับ และต่อมาก็ ท่านก็ได้รู้ว่าเป็นสิ่งไม่ดีก็จึงห้ามเรานะครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่ใช่ใหญ่โตอะไร และเราเองก็ต้องยอมรับนะครับว่าของจริงของแท้ครูบาอาจารย์ที่ท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบตาม หลักครูบาอาจารย์ของท่านมาแต่ กาลโบราณมาตามบูรพาจารย์ต่างๆนะครับ ก็ยังมีอยู่ตามวัด ต่างๆนะครับ หรือว่าตามสำนักต่างๆนะครับ ซึ่งมันเป็นสีสันของ พุทธศาสนาอย่างหนึ่ง ซึ่งเรา ก็ควรยอมรับ เพราะว่าสิ่งนี้นะครับ ไม่ได้กระทำให้พระพุทธศาสนาเสื่อม หรือว่าไม่ได้กระทำโดยตรงให้ ศาสนิกชน หรือว่าพุทธบริษัทของพุทธเราเนี่ยแตกแยกกันนะครับ สิ่งนี้ไม่ได้เกี่ยวกันเลยนะครับ แล้วก็ พระพุทธศาสนาไม่มีวันเสื่อมนะครับ เสื่อมได้ก็เฉพาะบุคคลนะครับ ก็ขอให้เลือกคบเลือกหาได้เจอในสถานที่ดีๆนะครับ ขอบพระคุณมากครับ และท่านใด เห็นว่าคลิปนี้นะครับ เป็นประโยชน์ต่อศาสนิกชน เป็นประโยชน์ต่อสาธารณะ ก็สามารถกดแชร์ได้นะครับ และท่านใดที่ไม่อยากพลาด เรื่องดีๆ เรื่องมีสาระเช่นนี้ เรื่องอิทธิฤทธิ์ครูบาอาจารย์ต่างๆนะครับ ก็สามารถกดติดตามหมอนาถเมตตามหาอุดได้นะครับ ขอบพระคุณมากครับ